นี่เรามีสินค้ามาใหม่นำเสนอนะครับ หมวกกันน็อก กับตุ๊กตานะครับผม หมวกกันน็อกนี่นะครับ มีเลือกหลายแบบนะครับ อันนี้ ฟู้ดแพนด้าไหมครับหมวกกันน็อกแพนด้าไหมครับ นะฮะ ครับอันนี้มีใบพัดหมุนได้นะฮะ ใบพัดหมุนได้จะติดตั้งไว้ที่รถมอเตอร์ไซค์หรือว่ากระจกกระจกมองข้างรถยนต์ก็ได้นะครับ ตัวนี้เห็นไหมครับ นะหรือจะเป็นพวงกุญแจก็ได้นะครับ มันมีที่สำคัญมันมีไฟฮะ เห็นไหมครับมีไฟ เห็นไหมครับมันมีไฟนะฮะมีเสียงด้วย มีเสียงด้วย มีไฟมีเสียงนะครับ เป็ด ใส่สร้อยคอทองใส่แว่นนะฮะตัวนี้ฮะ สนใจทักได้นะครับ เราสามารถเปลี่ยนหมวกหรือว่าเปลี่ยน ตัว ตุ๊กตาได้นะครับ อ่านี่ครับเป็นฟู้ดแพนด้านะครับ อันนี้เป็นรุ่นหมวกแก๊ป หมวกกันน็อกแก๊ปเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะหมวกกันน็อกแก๊ป เห็นไหมฮะ ใบพัดก็สามารถหมุนได้ไง เห็นไหมฮะไปติดตั้งไว้ที่รถมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถยนต์ได้เหมือนกันครับ เราจะมีแผ่นมีแผ่นแถมให้นะ แผ่นติดตั้งแถมให้นะครับ นี่นะฮะ นี่ฮะ มีแผ่นติดตั้งให้นะครับ เป็นเป็นกาวสองหน้านะครับผม สามารถไปติดที่รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์หรือว่าติดไว้ที่บ้านก็ได้นะครับ เป็นพวงกุญแจก็ได้นะครับ หมวกแก๊ปนี่เป็นโดเรมอน โดเรมอนใส่หมวกแก๊ปนะครับเห็นไหมฮะ นี้เป็นหมวกกันน็อกโดราเอมอนนะฮะแล้วก็ตัวเป็นโดราเอมอนนะครับ ตัวนี้นะตัวนี้ตัวตัวนี้ก็มันมีไฟนะฮะ มีไฟมีเสียง เห็นไหมฮะ มีไฟมีเสียงด้วย นะฮะ มีไฟมีเสียงนะครับตัวนี้ ตัวนี้เป็นหมวกโดราเอมอน และตัวเป็นโดราเอมอนนะครับ ตัวนี้ก็มีไฟนะ นะ เห็นไหม ตัวนี้มีไฟนะครับ มีไฟถ้ากลางคืนจะเห็นชัดมากครับผมใบพัดหมุนได้เหมือนกันครับผม อันเนี้ยตรงนี้สามารถไปติดไว้กับที่แฮนด์จักรยานหรือแฮนด์มอไซค์ได้เลยนะครับ มันมีตัวเกี่ยวให้เห็นไหมครับ มีตัวเกี่ยวให้ ติดไว้ที่แฮนด์ได้เลยนะครับ นะครับ เกี่ยวอย่างนี้นะครับ ติดไว้ที่แฮนด์ได้เลย สวยงามครับผม เป็นโดราเอมอนนะครับ เปิดปิดไฟได้ฮะ นี่หมวกโดราเอมอนนะครับ ส่วนตัวนี้ เป็น อะไรลาลามูฟใช่ไหมตัวนี้หมวกลาลามูฟเห็นไหมฮะ แล้วก็เป็นหนูน้อยจุกจุกนมเห็นไหมฮะ เห็นไหมหนูจุกนม ใบพัดหมุนได้เหมือนกันครับผมเห็นไหมฮะ หมวกลาลามูฟ นะฮะเป็นพวงกุญแจได้ติดตั้งในรถได้นะฮะ แบบมอไซค์รถยนต์หรือว่าจะติดตั้งในบ้านก็ได้นะครับ นะฮะลาลามูฟนะครับ ตัวนี้เป็นโจ๊กเกอร์ หมวกกันน็อกโจ๊กเกอร์เห็นไหมฮะนี่ฮะ หมวกกันน็อกโจ๊กเกอร์ เห็นไหมครับ อันนี้เป็นตัวการ์ตูนชินจังครับผม ตาชินจังนะใบพัดหมุนได้เหมือนเดิมครับตัวนี้ก็มีไฟมีเสียง เห็นไหมฮะ มีไฟมีเสียงเหมือนกันนะครับผมตัวนี้ นะฮะ ตัวนี้เป็นไลแมนครับผม ไลแมน ครับสีดำเห็นไหมฮะตัวนี้ วงใจได้ หมวกกันน็อกไลแมนครับผมจะติดตั้งในรถก็ได้ติดตั้งที่บ้านก็ได้นะครับผมใส่สร้อยคอ สีทองใส่แว่นดำเห็นไหมฮะตัวนี้ก็เหมือนกันครับสามารถติดไปที่แฮนด์รถได้ครับผมแฮนด์จักรยานยนต์หรือว่าจะแฮนด์มอเตอร์ไซค์ไอจักรยานธรรมดาได้หมดเลยนะครับหรือจะติดตั้งไว้ที่รถยนต์ก็ได้ครับเอาตรงนี้ออกแล้วแปะได้ตรงนี้มีเสียงเพลง สามารถ มีไฟด้วยนะตัวนี้ ตัวนี้มีไฟแล้วก็มีเสียงเพลง ไลแมนนะครับตัวนี้ สนใจติดตั้งสนใจติดต่อได้นะครับ หมวกทุกใบนะฮะหมวกทุกใบกับตัวการ์ตูนทุกตัวนะครับสามารถสลับเปลี่ยนกันได้นะครับสนใจตัวไหนก็ทักมาได้นะครับ เรามีแถมแผ่นให้นะครับ นะแถมแผ่นติดตั้งให้นะฮะ สนใจตัวไหนสามารถติดต่อมาได้นะครับ ขอบคุณมากครับ มาดูวิธีการติดตั้งนะครับ ใช่ไหมครับนี่ครับ แปลงนี้ครับ ประมาณนี้ นะครับ ดูวิธีตัวนี้นะครับการติดตั้ง ถ้าเรามีเป็นบาร์นะครับ มีใครเนี่ยเราใส่เป็นบาร์เหล็กตรงนี้ได้ครับบาร์เหล็กตรงนี้ติดตั้งตรงนี้ได้นะ เป็นบาร์เหล็กตรงนี้นะครับแต่ถ้าไม่มีบาร์เหล็กก็ตรงนี้ได้นะครับ นี่ครับเสร็จแล้ว นี่ครับ นี่ครับ สวยงามครับผม